สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ REATENING ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่านนะคะ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องที่ได้ยินบ่อยมากเลยค่ะ เมืองอัจฉริยะหรือ Smart City เนี่ยค่ะ จากข้อมูลที่เราได้ดูกันมาหลายชิ้นเลย มีทั้งรายงานเรื่องเอ่อบล็อกเชนจากทาง Deltec Bank แล้วก็มีบทวิเคราะห์จาก Modashift ด้วย แล้วก็มีอันที่น่าสนใจมากๆเลยคือกรณีศึกษาเปรียบเทียบบาร์เซโลนากับเฮลซิงกิจากรายงานของเมลเบิร์นค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ใช่ครับ ข้อมูลหลากหลายดี
เราก็เลยอยากจะลองมาทำความเข้าใจกันดูค่ะ ว่าแนวคิดนี้จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ มีอะไรอยู่เบื้องหลัง แล้วก็เอ่อประโยชน์หรือความท้าทายมันมีอะไรบ้างจากมุมมองในเอกสารพวกนี้นะคะ
ครับผม งั้นเริ่มกันที่คำถามแรกเลยไหมครับว่าไอ้เมืองอัจฉริยะเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคืออะไร
ดีเลยค่ะ เอาแบบพื้นฐานเลยนะคะ จากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเขาบอกว่ามันคือการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างพวก ไอ ซี ที ไอ โอ ที หรือว่าการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่ออาเพิ่มคุณภาพชีวิตคนในเมือง
อือฮึ
ทำให้การใช้ทรัพยากรมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ส่งเสริมเรื่องความยั่งยืนด้วยค่ะ ก็ครอบคลุมหลายเรื่องเลยตั้งแต่เดินทาง พลังงาน จัดการขยะไปจนถึงเรื่องความปลอดภัยอะไรแบบนี้
ครับ ก็น่าสนใจว่าทำไมอยู่ๆแนวคิดนี้มันถึงเอ่อบูมขึ้นมา ที่มาก็อย่างที่รู้กันครับ เมืองทั่วโลกมันขยายตัวเร็วมากจริง ๆ คนก็เยอะขึ้น ทรัพยากรก็จำกัดลง มันก็เลยต้องการการจัดการที่ดีขึ้นกว่าเดิมมากๆครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งไอแนวคิดเมืองอัจฉริยะเนี่ยมันก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะ มีการพัฒนาของมันเหมือนกัน อย่างที่คุณบอยด์โคเฮนเขาชี้ไว้ในรายงานเมลเบิร์นนะครับ ว่ามันมีเหมือนเป็น สาม ระยะ
สามระยะเหรอคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ เริ่มจาก หนึ่งจุดศูนย์ คือเน้นเทคโนโลยีนำเลย เอาเทคโนโลยีมาก่อน พอมา สองจุดศูนย์ เนี่ย เมืองเริ่มเป็นคนนำละ คือใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือสนับสนุน จนมาถึง สามจุดศูนย์ ที่เขามองว่าสำคัญมาก คือเน้นให้พลเมืองมีส่วนร่วมสร้างสรรค์เลยครับ
อ๋อ คือประชาชนเข้ามามีบทบาทมากขึ้น
ใช่ครับ อันนี้มันแสดงว่าแค่เทคโนโลยีอย่างเดียว หรือว่าเมืองทำฝ่ายเดียวเนี่ย มันอาจจะไม่พอแล้ว การมีส่วนร่วมของคนดูจะเป็นหัวใจสำคัญขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ซึ่งก็นั่นแหละครับ มันก็เป็นความท้าทายที่ซับซ้อนกว่าแค่เรื่องเทคนิคเยอะเลย
จริงค่ะ ฟังดูซับซ้อนขึ้นเยอะเลย แล้วถ้าพูดถึงเทคโนโลยีเด่นๆ ที่เขาใช้กันล่ะคะ ในรายงานของ Deltec Bank เหมือนจะให้ความสำคัญกับบล็อกเชนบล็อกเชนมากเลย อธิบายแบบง่ายๆเลยมันคือระบบเก็บข้อมูลดิจิทัลที่มันกระจายศูนย์ใช่ไหมคะ ปลอดภัยแก้ไขยากอะไรแบบนี้
ครับผม
เขาบอกว่ามันช่วยเรื่องความปลอดภัย ความโปร่งใส แล้วก็ประสิทธิภาพในการจัดการข้อมูลในเมืองให้ดีขึ้นได้ อย่างเช่น อาจจะเอาไปใช้กับเอ่อระบบเลือกตั้งที่ต้องการความน่าเชื่อถือสูง
ใช่ครับ ประโยชน์ในภาพรวมของบล็อกเชนเลยก็คือการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับข้อมูล ป้องกันการปลอมแปลง แล้วก็ลดความจำเป็นที่ต้องมีตัวกลาง อย่างธนาคาร หรือแม้แต่หน่วยงานรัฐในการรับรองเอกสารบางอย่างอะไรพวกนี้นะครับ
ๆ อืม ค่ะ
ปลอดภัยพอเนี่ย มันก็เสี่ยงเรื่องข้อมูลรั่วไหล หรือขาดความโปร่งใสได้เหมือนกัน
อืม ใช่ค่ะ ความเสี่ยงก็มี
ครับ แต่ก็ต้องมองภาพรวมได้ว่าเมืองอัจฉริยะมันไม่ใช่แค่เรื่องบล็อกเชนอย่างเดียว ยังมีเทคโนโลยีอื่น ๆ ที่สำคัญมาก ๆ อย่าง เอ ไอ ไอ โอ ที พวกนี้ก็สำคัญมาก และทุกอย่างเนี่ยมันต้องการการเชื่อมต่อความเร็วสูง อย่าง ไฟว์ จี เป็นฐานรองรับเลยครับ ตามที่ Model Shift กับ Wikipedia เขาก็ระบุไว้เหมือนกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
คือถึงบล็อกเชนมันจะมีศักยภาพนะครับ แต่การจะเอามาใช้จริง ๆ เนี่ย มันก็มีทั้งต้นทุนทั้งความซับซ้อนของมันเอง ไม่ใช่ว่าจะเป็นยาวิเศษแก้ได้ทุกอย่างเสมอไป
เข้าใจเลยค่ะ คือเป็นเครื่องมือหนึ่ง แต่ไม่ใช่ทั้งหมดเนาะ แล้วจากทฤษฎีเทคโนโลยีพวกเนี้ยพอเอาไปใช้จริงเป็นยังไงบ้างคะ ในรายงานจากเมลเบิร์นเนี่ยเขามีกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากเลยคือบาร์เซโลนากับเฮลซิงกิ ซึ่งเหมือนจะมีเส้นทางที่ต่างกันชัดเจนเลยนะคะ อย่างบาร์เซโลนาเนี่ยเขาผ่านการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองหลายช่วงเลย จากที่เคยเน้นเศรษฐกิจไปสู่การสร้างแบรนด์เมืองเทคโนโลยี จนปัจจุบันเหมือนจะหันมาเน้นเรื่องประชาธิปไตยมากขึ้น ให้พลเมืองเป็นศูนย์กลาง
ใช่ครับ แนวทางเขาปรับเปลี่ยนไปตามบริบทการเมืองและสังคมในช่วงนั้นๆ ส่วนเฮลซิงกิเนี่ยเขาจะเน้นแนวทางที่เอ่อปฏิบัติได้จริง ประโยชน์ใช้สอย แล้วก็การทำงานร่วมกัน ที่เห็นชัดๆเลยก็คือพื้นที่ทดลองอย่างคาลาสาตามาหรือกลยุทธ์ ซิกซ์ เอกะ ที่เขาร่วมมือกับเมืองใหญ่อื่นๆในฟินแลนด์เพื่อขับเคลื่อนโครงการดิจิทัลต่างๆ ร่วมกันนะครับ
อ๋อ น่าสนใจมากค่ะ แล้วบทเรียนจากสองเมืองเนี้ยคืออะไรบ้างคะ
บทเรียนสำคัญเลยนะครับ ในรายงานเขาชี้ว่าบริบทของเมืองเนี่ยสำคัญมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นความหนานแน่นของประชากร วัฒนธรรม แล้วก็ภาวะผู้นำ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยคือการมีส่วนร่วมของพลเมืองครับ อย่างบาร์เซโลนาก็มีแพลตฟอร์ม Decidim ให้คนเข้ามามีส่วนร่วม หรือเป้าหมายของเฮลซิงกิที่เขาอยากเป็นเมืองที่ใช้งานได้ดีที่สุด ก็เน้นความร่วมมือมาก ๆ ครับ
อืม ค่ะ
แล้วการพัฒนามันก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ไม่ใช่ว่าทำปุ๊บแล้วจะสมบูรณ์แบบแต่แรกเลย จุดเน้นมันก็ต่างกันไป อย่างบาร์เซโลนามีโครงการ Superblocks ที่ลดพื้นที่รถยนต์ เพิ่มพื้นที่คนเดิน ส่วนเฮลซิงกิก็มีแนวคิดเรื่อง Mobility as a Service หรือ MaaS ที่รวมบริการเดินทางต่างๆ ไว้ในแอปเดียว อะไรแบบนี้ฮะ
ฟังดูมีรายละเอียดที่น่าสนใจแตกต่างกันไปในแต่ละเมืองเลยนะคะ แต่ว่าการสร้างเมืองอัจฉริยะนี่ก็คงไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยใช่ไหมคะ ข้อมูลจากทั้ง Model Shift Wikipedia แล้วก็รายงานเมลเบิร์นดูจะชี้ตรงกันเลยว่ามีความท้าทายเยอะมาก อย่างแรกเลยก็เรื่องโครงสร้างพื้นฐานเดิมที่อาจจะเก่าต้องปรับปรุงหรือสร้างใหม่หมดเลย ซึ่งมันก็ใช้งบประมาณสูงมาก
ถูกต้องเลยครับ อันนั้นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่ง แล้วก็มีเรื่องความปลอดภัยทางไซเบอร์อีก ยิ่งเราเชื่อมต่ออุปกรณ์ ไอ โอ ที เยอะแยะไปหมดเนี่ย ความเสี่ยงมันก็ยิ่งสูงตามไปด้วย
ใช่ค่ะ นึกภาพออกเลย
แล้วก็ยังมีเรื่องเออความเป็นส่วนตัวของข้อมูล อันนี้คนก็กังวลเยอะว่าจะถูกสอดส่องไหม ข้อมูลจะถูกเอาไปใช้อย่างโปร่งใสหรือเปล่า
อืม อันนี้เรื่องใหญ่เลยค่ะ
ครับ เรื่องเงินทุนก็แน่นอนเป็นเรื่องใหญ่เสมอ การเชื่อมต่อที่ต้องพึ่ง ไฟว์ จี อีก แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ เลย คือเรื่องความครอบคลุมทางสังคม หรือ social inclusion คือทำยังไงให้ทุกคนเข้าถึงประโยชน์ได้จริง ๆ ไม่ใช่ว่ามีแต่คนกลุ่มหนึ่งที่ได้ประโยชน์ไป แล้วเกิดเป็นช่องว่างทางดิจิทัลมากขึ้นไปอีก
ค่ะ ค่ะ
เรื่องพวกนี้มันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับ พอต้องลงทุน โครงสร้างพื้นฐานก็ต้องการเงินทุน พอจะใช้อุปกรณ์ ไอ โอ ที เยอะแยะเพื่อแก้ปัญหาเดิม ก็ดันไปเจอความเสี่ยงด้านความปลอดภัยกับความเป็นส่วนตัวตามมาทันทีเลย
โห ฟังดูแล้วมันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องการเอาเทคโนโลยีมาใช้จริง ๆ นะคะ มันเกี่ยวกับการกำกับดูแลความเท่าเทียม การจัดการผลกระทบที่เราอาจจะไม่ได้คาดคิดไว้ด้วย อย่างที่เคยมีประเด็นเรื่องการแบ่งแยกทางสังคม ในบาร์เซโลนาที่รายงานเขาพูดถึงเหมือนกัน
ใช่ครับ มันต้องอาศัยความร่วมมือจากหลาย ๆ ฝ่ายมาก ๆ ทั้งรัฐ เอกชน แล้วก็ภาคประชาชนเองด้วย
สรุปแล้วจากเอกสารต่างๆ ที่เราดูกันมาเนี่ย เมืองอัจฉริยะก็คือการใช้เทคโนโลยีเพื่อพัฒนาเมืองให้ดีขึ้นจริง ๆ นั่นแหละค่ะ แต่ว่าเส้นทางมันก็ซับซ้อนเนาะ
ครับผม ความสำเร็จมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยมาก ทั้งบริบทของแต่ละเมือง ผู้นำ การมีส่วนร่วมของคน แล้วก็ความสามารถในการจัดกับความท้าทายสำคัญสำคัญ อย่างเรื่องความเป็นส่วนตัว หรือการเข้าถึงอย่างเท่าเทียมที่ว่าไป ส่วนบล็อกเชนก็ถือเป็นเครื่องมือหนึ่งที่มีศักยภาพนะครับ อาจจะช่วยเรื่องความปลอดภัย ความโปร่งใสได้ในบางจุด
ค่ะ ทีนี้มีประเด็นสุดท้ายที่น่าคิดต่อจากข้อมูลทั้งหมดนี้เหมือนกันค่ะ คือนอกเหนือจากเรื่องประสิทธิภาพแล้วเนี่ย การพัฒนาเมืองอัจฉริยะมันจะช่วยสร้างอนาคตของเมืองที่เอ่อเท่าเทียม แล้วก็เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงได้มากน้อยแค่ไหนกันนะ
อืม คำถามน่าคิดมากครับ
แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงคะว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันถูกนำมาใช้เพื่อรับใช้ผู้คนจริง ๆ ไม่ใช่ในทางกลับกัน โดยเฉพาะเมื่อเรามองถึงอำนาจในการเก็บแล้วก็ควบคุมข้อมูลมหาศาลที่เกิดขึ้น
ใช่เลยครับ ซึ่งมันก็วนกลับไปเชื่อมโยงกับเป้าหมาย สามจุดศูนย์ ที่เน้นพลเมืองเป็นศูนย์กลาง แล้วก็ข้อวิจารณ์ต่างๆ ที่มีต่อแนวคิดเมืองอัจฉริยะโดยรวมนั่นแหละครับ ว่าสุดท้ายแล้ว ใครคือผู้ที่ได้ประโยชน์ และใครคือผู้ควบคุมเทคโนโลยีเหล่านี้
ถ้าอยากฟังเล่มไหนแนะนำผ่านช่องคอมเมนต์ได้เลย แล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ให้กำลังใจ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดหนังสือดีๆใน อี พี หน้านะคะ